ศาสนาชินโต ศาสนาชินโตเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศญี่ปุ่น โดยที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีน มีอิทธิพลของศาสนาจีน คือ ศาสนาพุทธและศาสนาขงจื๊อ เข้ามาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมของญี่ปุ่น จึงได้เกิดศาสนาใหม่ชื่อว่าศาสนาชินโต ซึ่งแปลว่าทางแห่งเทพเจ้า ที่มาของคำว่าทางแห่งเทพเจ้า คืออักษรจีนสองตัว คำแรกคือชินหรือเชน แปลว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ส่วนคำที่สองคือเต๋า แปลว่าทาง หนทาง หรือวิถี เมื่อสองคำนี้มาเจอกัน จึงแปลว่าทางแห่งเทพเจ้า ประวัติความเป็นมาของศาสนาชินโต บนแผ่นดินและแผ่นฟ้า มีมหาเทพสององค์เป็นพี่น้องกัน มีนามว่าเทพอิซานางิกับเทพีอิซานามิ อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา หลังจากนั้นให้กำเนิดเทพโอรสธิดาสององค์ องค์แรกคือสึกิโยมิ เป็นตัวแทนของพระจันทร์ มีหน้าที่จัดระเบียบโลก อีกองค์หนึ่งอาตะเตระสุโอมิกามิ เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ ทำหน้าที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก ทั้งสององค์นี้เป็นพี่น้องกันและแต่งงานกัน หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกัน มีพระโอรสและพระธิดาสืบมา ต่อมามีพระปนัดดาองค์หนึ่ง นามว่า ยิมมูเทนโนหรือจิมมู เป็นปฐมจักรพรรดิของชาวญี่ปุ่น จากเทพนิยายนี้จึงทำให้คนญี่ปุ่นเกิดความเชื่อต่างๆ หนึ่ง การบูชาธรรมชาติ ธรรมชาติ สิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต เครื่องมือประกอบอาชีพ และอื่นๆ สอง การบูชาบรรพบุรุษ เชื่อว่าเป็นครอบครัว สายเลือดเดียวกัน เมื่อตายวิญญาณเป็นอมตะ สาม การบูชาวีรบุรุษ ไม่ใช่แค่นักรบ แต่คือทุกคนที่ทำความดี สี่ การบูชาพระจักรพรรดิ เชื่อว่าจักรพรรดิเกิดจากสุริยเทพ และทุกคนมีเชื้อสายเดียวกัน ความภักดีต่อจักรพรรดิอย่างมาก จนกลายเป็นลัทธิชาตินิยม บูชิโด คัมภีร์ของศาสนาชินโต ศาสนาชินโตมีคัมภีร์เยอะมาก อันแรก โคยิกิ เป็นประเพณี นิยาย ตำนาน ต่อมานิฮองงิ จะเป็นคัมภีร์ที่เล่าเรื่องเก่าแก่ วรรณกรรมขั้นสูง ประวัติศาสตร์ และถัดมาคือโกโคชูอิ เป็นพิธีกรรมโบราณ ต่อมาฟูโดกิ เป็นคัมภีร์เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ส่วนภูมิภาค ต่อมาคือไตโฮเรียว เป็นคัมภีร์เกี่ยวข้องกับกฎหมาย และสุดท้ายคือเยนงิชิกิน เป็นคัมภีร์เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของการบริหารงานของรัฐ ส่วนคัมภีร์ที่สำคัญมีสองคัมภีร์คือ คัมภีร์โคยิกิและนิฮองงิ ศาสดาของศาสนาชินโต ในเรื่องของศาสดา ศาสนาชินโตไม่มีศาสดา แต่ในช่วงหลังมีศาสดาเกิดขึ้น เพราะเกิดความเชื่อใหม่ ศรัทธาใหม่ มีการตั้งตนเป็นศาสดา โดยการอ้างว่าสื่อสารกับเทพเจ้าต่างๆได้ ทำให้มีการแบ่งชินโตออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ชินโตที่เป็นของรัฐ ชินโตศาลเทพเจ้า เป็นชินโตที่ดูแลโดยรัฐ จึงไม่มีศาสดา สอง ชินโตที่เป็นนิกาย จะมีคนอ้างตัวเป็นศาสดา จึงทำให้มีศาสดาหลายองค์ โดยที่องค์หลักๆ คือ มิกิ นากายามา ผู้ก่อตั้งศาสนาเทนริโย และกอนโกไดชิน ผู้ก่อตั้งศาสนากอนโกโย นิกายของศาสนาชินโต จะมีสองนิกายหลักๆ คือ นิกายก๊กชินโต และนิกายเรียวหะชินโต หนึ่ง ก๊กชินโต เป็นนิกายชินโตของรัฐ เฉพาะทางราชการกำหนดเท่านั้น คือ หนึ่ง การบูชาพระจักรพรรดิ สอง การบูชาในราชวงศ์ การบูชาในราชวงศ์จะมีศาลสี่ศาล ศาลที่หนึ่ง แด่สุริยเทพ ประกอบพิธีแรกนาขวัญ ศาลที่สอง แด่จักรพรรดิผู้ล่วงลับ ศาลที่สามและสี่ ประกอบรัฐพิธีต่างๆ สาม การบูชาในครอบครัว สอง นิกายเรียวหะชินโต เป็นนิกายฝ่ายประชาชน ด้วยความที่เป็นของประชาชน โดยมีคนอ้างว่าเป็นศาสดาเกิดขึ้นเยอะมาก เลยจัดหมวดหมู่เป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งมีห้าหมวด หนึ่ง นิกายชินโตบริสุทธิ์ สอง นิกายชินโตผสมขงจื๊อ สาม นิกายบูชาภูเขาเป็นเทพเจ้า สี่ นิกายทำให้บริสุทธิ์ ห้า นิกายรักษาโรคด้วยความเชื่อ แบบที่สองมีสามหมวด หนึ่ง เกี่ยวกับชินโตโบราณ สอง ศาสนาอื่นผสมชินโต สาม จุดสำคัญอยู่ที่ผู้ก่อตั้ง หลักคำสอนของศาสนาชินโต จะมีหลักคำสอนสำคัญอยู่สองอัน คำสอนที่หนึ่ง หลักคำสอนเรื่องลักษณะหัวใจที่ดีงามมีสี่ประการ หนึ่ง หัวใจที่แจ่มใส อากากิโกโกโร สอง หัวใจที่บริสุทธิ์ กิโยกิโกโกโร สาม หัวใจที่ถูกต้อง ตาดาริกิโกโกโร สี่ หัวใจที่ตรง นาโอกิโกโกโร โดยหัวใจทั้งสี่นี้สามารถเรียกรวมกันได้เป็นหนึ่งชื่อ เชอิเมอิชิน คำสอนที่สอง คือคำสอนในเรื่องคุณธรรมพื้นฐาน หนึ่ง ญี่ปุ่นเริ่มด้วยการบูชาความงาม บุพชาติ แล้วลงท้ายด้วยการฆ่าตัวตาย สอง ความซื่อสัตย์ ความเคารพ และความภักดีต่อผู้ใหญ่ เป็นคุณธรรมอันสูงสุด เหนือคุณธรรมทั้งปวง สาม ความภักดีต่อพระจักรพรรดิและเจ้านายของตน เป็นชีวิตที่เกียรติสูงสุด สี่ ความดีงามที่เราต้องการ คือการสืบสานมาจากบรรพบุรุษ ด้วยความภักดี ความเมตตาปราณี และความสามัคคีกัน ห้า เด็กและหนุ่มต้องนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว หญิงสาวต้องนอบน้อมคนแก่ และหญิงต้องเคารพชาย หก จงรักเป็นคนดีต่อบิดามารดาของตน จงเมตตาปราณี จงสามัคคีระหว่างครอบครัวกับญาติพี่น้อง จงซื่อสัตย์ต่อเพื่อน จงรักษาความประพฤติของตนให้สุภาพ และรักตัวเองเท่าใดจงรักคนอื่นมากเท่านั้น เจ็ด หญิงต้องเคารพต่อชาย ชายต้องซื่อตรงต่อรัฐ บุตรธิดาต้องเคารพต่อบิดามารดาของตน แปด ความจริงเป็นคุณธรรมเบื้องต้นและสุดท้ายของสิ่งทั้งปวง ถ้าปราศจากความจริง คุณธรรมอย่างอื่นก็ไม่มี เก้า ใครพูดหยาบและทำชั่วแก่ท่าน ท่านอย่าทำตอบเขาด้วยความชั่ว สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือ การงานอันซื่อสัตย์ เพื่อเกียรติในการงานของท่าน สิบ ดาบญี่ปุ่นมีคมข้างหนึ่ง มีสันข้างหนึ่ง มุ่งหมายเพื่อใช้ประโยชน์ได้สองอย่างคือ ฟันผู้ถือเองข้างหนึ่งในเมื่อเขามีความผิด และตีศัตรูดักข้างหนึ่งเมื่อเขารังแกเรา พิธีกรรมของศาสนาชินโต ศาสนาชินโตสอนให้ประชาชนญี่ปุ่นประกอบพิธีกรรมด้วยการไหว้เทวสถานหรือศาลเจ้า โดยการแสดงความเคารพด้วยการแต่งกายให้สะอาด เข้าไปโค้งคำนับตรงหน้าศาลเจ้า หลับตาและปรบมือสามครั้ง เพื่อให้เทพเจ้ารู้ว่าบัดนี้มีผู้มาถวายความเคารพแล้ว จากนั้นก็สวดมนต์ แต่ถ้าไม่ปรบมือก็ให้ยืนสมาธินิ่งๆอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงกลับออกไป สำหรับเครื่องบูชา ใช้เหล้าสาเกสี่ถ้วย ข้าวปั้นสิบหกก้อน เกลือสิบหกก้อน ปลาสด ผลไม้ สำหรับผลไม้ต้องเป็นผลไม้ที่ออกผลครั้งแรกของฤดูกาล สาหร่ายทะเล ส้ม เป็นต้น สิ่งของที่เป็นเครื่องบูชาเหล่านี้ เพื่อความสะดวกของผู้มาบูชา นักบวชหรือผู้เฝ้าศาลเจ้าได้จัดไว้ให้ ส่วนค่าใช้จ่ายในการทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาของบุคคลนั้นๆ นอกจากนี้ในวันนักขัตฤกษ์ก็จะมีขบวนแห่ มีการบรรเลงดนตรี และเต้นรำ ส่วนพระมีหน้าที่อ่านบทสวด เบื้องหน้าเทพเจ้าแห่งศาลเจ้าให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีงามดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้พระจักรพรรดิทรงดำรงอยู่ในราชสมบัติยิ่งยืนนาน สอง เพื่อให้การปกครองเป็นไปได้ด้วยดี สาม เพื่ออำนวยความสวัสดิ์มงคล สี่ เพื่อให้ผู้อาศัยอยู่บ้านเรือนมีความสุข และ ห้า เพื่อเก็บเกี่ยวพืชผลให้ได้ผลสมบูรณ์ดี และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาชินโต ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา คัมภีร์ ศาสดา นิกาย หลักธรรมคำสอน ไปจนถึงพิธีกรรมต่างๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกคนเข้าใจศาสนาชินโตมากยิ่งขึ้น